ธนาคารธอสนะครับ หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ครบรอบ หกสิบเก้า ปีนะครับ ธอสแจกทองคำนะครับ หกสิบเก้า บาท สร้อยคอทองคำหนักนะครับ หนึ่ง บาทจำนวน หกสิบเก้า รางวัล หรือเรียกว่า หกสิบเก้า เส้นนั่นเอง รวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท มอบ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นทองทันทีนะครับ สำหรับลูกค้าธนาคารธอสนะครับ ที่ลงทะเบียน Mobile Application GHB All และเพิ่มเพื่อน จี เอช บี Buddy พร้อมผูกบัญชีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ก็คือภายในเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้านั่นเองนะครับ จับรางวัล เริ่มจับรางวัลวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ หรือธอสนะครับ มีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจและเป็นสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจในสังกัดกระทรวงการคลัง จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธนาคารอาคารสงเคราะห์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ โดยดำเนินธุรกิจตามพระราชบัญญัติธนาคารอาคารสงเคราะห์ พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงและประกาศที่เกี่ยวข้องซึ่งออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนทราบประวัติเรามาทราบวิธีการได้มีสิทธิ์ลุ้นได้รับทองคำ หกสิบเก้า บาทกันก่อนเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ คุณจะได้รับ เอ้ย คุณจะได้มีสิทธิ์นะ สิทธิ์ลุ้นแล้วกัน ใช้คำว่าสิทธิ์ลุ้น เพราะว่าไม่ใช่ได้รับทุกคนหรอกนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับ ทองคำมูลค่า หนึ่ง บาทนะครับ จำนวน หกสิบเก้า รางวัลเนี่ยนะครับ อาจจะหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องนะครับ ติดตามเพิ่มเพื่อนนะครับ จี เอช บี Buddy นะครับ และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All นะครับ เสร็จแล้วก็ผูกบัญชีนะครับ ผูกบัญชีกับธนาคารนะครับ ผูกบัญชีกับธนาคาร คุณอาจจะเปิดบัญชีหนึ่งบัญชีเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวนี้มีบัญชี มีบัญชีผ่านแอปแล้วนะครับ ง่ายๆ เปิดบัญชีผ่านแอป ธนาคารมอบสิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำนะครับ เพิ่มเพื่อน GHB Buddy ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ พร้อมผูกบัญชีนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มไปอีกสไลด์หนึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องบัญชีนี้ ตัวอย่างอาจจะเปิด เปิดบัญชีออมทรัพย์แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ผูกบัญชี เพราะตัวนี้มันเปิดผ่าน GHB All Saving นะครับ หรือเป็นบัญชีแบบสมุดก็ได้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่รับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลลุ้นทองนะครับได้ทันทีจับรางวัลวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ กิจกรรมลุ้นรางวัลนี้ได้รับอนุญาตจากกรมการปกครองตามใบอนุญาตเลขที่ หนึ่งสามหนึ่งหกทับสองห้าหกห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดข้อมูลณวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ นะตัวอย่างเดี๋ยวคลิปการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ GHB All Saving รับดอกเบี้ยสูงสุด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมมาแนะนำให้อีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยว วันนี้ก็แนะนำตัว ตัวลุ้นรางวัลก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของธนาคารธอส นะครับ ธนาคารธอส นะครับ ในวันที่ เก้า มกราคม สองสี่เก้าหก นะครับ เมื่อ หกสิบเก้า ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ตาพระราชบัญญัติธนาคารอาคารสงเคราะห์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ให้จัดตั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส เป็นสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจ มีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงการคลัง เจตนารมณ์สำคัญในการจัดตั้งเพื่อช่วยเหลือทางการเงินให้กับประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยตามควรแก่อัตภาพ และได้มีพิธีเปิดธนาคารขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งถือเป็นวันเริ่มดำเนินการของธนาคารด้วย โดยใช้ตาสัญลักษณ์วิมานเมฆที่แสดงถึงบ้านที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข อบอุ่น ร่มเย็น เปรียบประดุจทิพย์พิมาน ครับ เริ่มให้บริการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและเงินฝากนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ธนาคารธอส เริ่มปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ทั้งสินเชื่อระยะสั้น เพื่อผู้ประกอบ เพื่อผู้ประกอบการนำไปพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย และสินเชื่อระยะยาวเพื่อประชาชนทั่วไป โดยในปีต่อมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ได้มีการเปิดธุรกิจรับฝากเงินเป็นครั้งแรก หลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ธนาคารได้มีการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรและกลยุทธ์ด้านการเงินการธนาคารอาทิแยกส่วน เงินกู้ที่มีการปล่อยสินเชื่อปรับปรุงกระบวนการให้สินเชื่อให้คล่องตัวและพัฒนาฝึกอบรมบุคลากรริเริ่มบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษซึ่งได้รับความนิยมและเป็นแหล่งทุนที่สำคัญของธนาคาร ต่อเนื่องมาหลายปี และมีการจัดตั้งศูนย์สินเชื่อเพื่อแก้ปัญหาหนี้ค้างโครงการที่อยู่อาศัย โดยทำหน้าที่วิเคราะห์และพิจารณาปล่อยสินเชื่อแก่ผู้ประกอบการโครงการนั่นเอง วันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ธนาคารได้ย้ายสำนักงานใหญ่จากถนนราชดำเนินใน ถนนถนนราชดำเนินในมาให้บริการที่ห้วยขวางและใช้สำนักงานใหญ่เดิมเป็นที่ทำการสาขาราชดำเนินอีกทั้งในเดือนนั้นยังได้เริ่มขยายการให้บริการด้วยการเปิดเคาน์เตอร์การเงินนอกสถานที่ตามห้างสรรพสินค้าศูนย์บริการธนาคารณที่ว่าการอำเภอทั่วไทยและเปิดหน่วยบริการสินเชื่ออีกหลายแห่ง เรามาดู เรามาเข้าใจความหมายของรูปสัญลักษณ์นะครับที่เป็นรูปสองมือโอบอุ้มบ้านนะครับ โอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับธนาคารได้เปลี่ยนแปลง ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนสัญลักษณ์จากรูปวิมานเมฆนะครับ เป็นรูปสองมือโอบอุ้มบ้านเพื่อให้สอดคล้องกับการได้รับอนุอนุมัติให้เป็นรัฐวิสาหกิจที่ดีรวมถึงได้เริ่มทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ghbank ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อให้ข้อมูลแก่บุคคลทั่วไปและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับการยกย่องจากศูนย์กลางสหประชาชาติว่าด้วยการตั้งถิ่นฐานมนุษย์ให้เป็นสถาบันการเงินที่มีผล การปฏิบัติ ปฏิบัติงานดีเยี่ยมนะครับ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประเทศไทยเผชิญเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ธนาคารได้มีบทบาทในการช่วยฟื้นฟูธุรกิจที่อยู่อาศัยและอสังหาริมทรัพย์ตามนโยบายของรัฐบาล แม้ในช่วงสถานการณ์หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ขยายตัวที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แต่ก็ยังแสดงบทบาทนำในเรื่องการประนอมหนี้และการปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับลูกค้าผู้กู้เงินซื้อบ้านช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจกระทรวงการคลัง นับเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งแรกและแห่งเดียวที่ได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นครบทั้งสามประเภทในปีเดียวกัน ได้แก่รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่น รางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่น และรางวัลการบริหารจัดการองค์กรดีเด่นในปี สองห้าสี่เก้า ในปี สองห้าสี่เก้า ธนาคารได้รับการประกาศยกย่องจากกระทรวงการคลังให้เป็นรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองห้าสี่เก้า โดยได้รับรางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่น และรางวัลผลการดำเนินงานดีเด่น สอง ปีติดต่อกัน ในปี สองห้าห้าศูนย์ ธนาคารได้รับรางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่น นับเป็นปีที่สามติดต่อกันนั่นเองนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ธนาคารได้ประกาศภาพลักษณ์ใหม่ภายใต้วิสัยทัศน์และได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการดำเนินงาน มีการรวมศูนย์การวิเคราะห์และอนุมัติสินเชื่อไว้ที่เดียว เพื่อการพิจารณาสินเชื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งธนาคาร จึงสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ GHB Bank นั่นเองนะครับ ธนาคารธอสนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที เอช บี แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ ขอบคุณมากครับ